สวัสดีครับ ผม CHONLT วันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 กองหลังที่ผมคิดว่าเก่งใน eFootball หลายๆ คนอาจจะเห็นต่าง อาจจะคิดว่าตัวนู้นเก่งกว่า ตัวนี้เก่งกว่า ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองครับ เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมครับ แต่ EP นี้ผมจะแยกนะครับ เป็นนักเตะ Epic Big Time 5 คนครับ แล้วก็นักเตะธรรมดาที่สายงบน้อยอีก 5 คนครับ นักเตะทั้ง 10 คนจะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ จะเริ่มจากการ์ดธรรมดาก่อนนะครับ 5 กองหลังการ์ดธรรมดาที่เจอแล้วมีปวดหัวแน่นอน จะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 ผมให้เป็นโรเมโรสไตล์ Destroyer นะครับ แต่ต้องเป็นการ์ดเขียวร่างนี้เท่านั้นนะครับ ผมมองว่าเป็นร่างที่เก่งที่สุดของโรเมโรแล้วครับ โรเมโรร่างนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 185 น้ำหนัก 79 อายุ 25 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของโรเมโรก็จะประมาณนี้นะครับ 4 ผมยกให้เป็นกวาดิโอสไตล์บิวอัพนะครับ กวาดิโอเก่งทุกร่างครับ กวาดิโอร่างนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 185 น้ำหนัก 78 อายุ 21 ปี ถนัดเท้าซ้ายนะครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งคือแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์นะครับ ค่าพลังของกวาดิโอก็จะประมาณนี้เลยครับ ที่ 3 ผมให้เป็นซาลิบาสไตล์บิวอัพนะครับ แต่ค่าพลังลูกกลางอากาศอาจจะน้อยไปหน่อย ซาลิบาร่างนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 193 น้ำหนัก 85 อายุ 22 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของซาลิบาก็จะประมาณนี้ครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือสปีดต้นแล้วก็สปีดปลายครับ อันดับที่ 2 ผมยกให้เป็นวารานสไตล์บิวอัพนะครับ วารานร่างนี้เก่งมากครับ ความเร็วมีลูกกลางอากาศก็ดีครับ วารานร่างนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 191 น้ำหนัก 81 อายุ 30 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของวารานก็จะประมาณนี้เลยครับ อันดับที่ 1 ผมยกให้เป็นลูดิเกอร์สไตล์ Destroyer นะครับ ต้องเป็นลูดิเกอร์ร่างนี้เท่านั้นนะครับ เป็นร่างที่โหดมากๆครับ แต่อาจจะต้องเพิ่มสกิลเกมรับนิดหน่อยนะครับ ลูดิเกอร์ร่างนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 190 น้ำหนัก 85 อายุ 30 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของลูดิเกอร์ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครสังเกตอันดับที่1ถึง3ผมจะเน้นไปที่นักเตะตัวสูงใหญ่นะครับ เวลา match up ดักบอลนักเตะมักจะทำได้ดีกว่านักเตะที่ตัวเล็กครับ เบนดิอาร์ตวานไดก็เก่งนะครับ แต่ผมมองว่าช้าไปหน่อยครับ ส่วนมาควินยอสก็เก่งครับ แต่ตัวเล็กไปหน่อยครับ ต่อไป 5 อันดับกองหลังที่ดีที่สุด Epic Big Time จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 ผมให้เป็นโทมิยาสุ จุดเด่นหลักๆ เลยก็คือความเร็วครับ ลูกกลางอากาศก็ดี ค่าพลังเกมรับก็โอเคครับ โทมิยาสุร่างนี้จะมาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับ ส่วนสูง 188 น้ำหนัก 84 อายุ 24 ปี ถนัดเท้าขวาครับ เล่นได้ทั้งแบ็กซ้าย แบ็กขวา แล้วก็เซนเตอร์ครับ อัพยืนเซนเตอร์ค่าพลังจะไปถึง 105 เลยนะครับ ค่าพลังของโทมิยาสุก็จะประมาณนี้เลยครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือสปีดครับ แล้วก็ค่าจัมป์ลูกกลางอากาศทำได้ดีครับ อันดับที่ 4 ผมให้เป็นเนตต้านะครับ เป็นตัวที่ดีทุกอย่างยกเว้นลูกกลางอากาศครับ เนตต้าร่างนี้จะมาในสไตล์ Destroyer นะครับ ส่วนสูง 187 น้ำหนัก 79 อายุ 24 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของเนตต้าก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือการตื่นตัวในการเล่นเกมรับ แล้วก็การเข้าปะทะครับ อันดับที่ 3 ผมยกให้เป็นบาเรซี่นะครับ บอกได้คำเดียวว่าตัวนี้เก่งครับ บาเรซี่ร่างนี้จะมาในสไตล์บิวอัพนะครับ ส่วนสูง 176 น้ำหนัก 70 อายุ 34 ปีนะครับ ถนัดเท้าขวาครับ เล่นในตำแหน่งเดียวคือเซนเตอร์ครับ ค่าพลังของบาเรซี่ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือการเข้าปะทะแล้วก็การตื่นตัวในการเล่นเกมรับครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศครับ อันดับที่ 2 ผมให้เป็นมัลดินี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากๆครับ มัลดินี่จะมาในสไตล์ Destroyer นะครับ ส่วนสูง 186 น้ำหนัก 85 อายุ 35 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ 3 ตำแหน่งคือแบ็กซ้าย แบ็กขวา แล้วก็เซนเตอร์ครับ ค่าพลังของมัลดินี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ กองหลังอันดับที่ 1 ผมยกให้เป็นอาราโคครับ แต่ต้องอัพแบบยืนเซนเตอร์นะครับ อาราโคร่างนี้จะมาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับ ส่วนสูง 188 น้ำหนัก 79 อายุ 23 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งคือเซนเตอร์กับแบ็กขวาครับ อาราโคร่างนี้ถ้าจับยืนเซนเตอร์จะเป็น off style นะครับ แต่ผมก็ยังมองว่ามันยังโกงอยู่ดีครับ ถ้าอัพยืนเซนเตอร์ค่าพลังจะพุ่งไปถึง 106 เลยนะครับ ค่าพลังของอาราโคก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือสปีดต้นสปีดปลายที่สูงมากๆครับ แล้วก็ค่าจัมป์ค่า heading ที่สูงมากๆเหมือนกันครับ ปูโย คันนาวาโล แล้วก็เบคเคนบาวเออร์ก็เก่งนะครับ แต่ผมมองว่าตัวเล็กไปหน่อยครับ หลายๆ คนอาจจะเห็นต่าง ตัวนั้นเก่งกว่า ตัวนี้เก่งกว่า ก็ใช่ครับ ก็ถูกครับ แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แล้วทุกคนคิดว่าใครคือกองหลังโนหนึ่งของทุกคนกันครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำหรือพูดคุยกันได้เลยนะครับ EP ต่อไปอยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนสไตล์ไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ